เป็นตาฮักตาแพงแท้ เปิด 6 ซุปตาร์ตัวน้อย ลูกครึ่งฝรั่งเว้าอีสานคักๆ พูดได้คล่องปรอ สำเนียงเป๊ะเวอร์อย่างกับ import มาจากภาคอีสานกันเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าหน้าไม่ให้ แต่ใจมันรัก แต่ละคนจะน่ารักน่าเอ็นดูอีหลีแค่ไหน ต้องไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 6 น้องเอมิลี่ ลูกสาวแม่ซาร่าคาซิงกินี เทพธิดาอีสานตาน้ำข้าวตัวจิ๋ว นับวันยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความน่ารักขึ้นมาเรื่อยๆครับ ล่าสุดแม่ซาร่าได้เผยคลิปวิดีโอ ภาพที่น้องแม็กเวลลูกชายคนโต วาดภาพป่าหิมพานต์โดยมีพญานาคสองตัว ก่อนที่แม่ซาร่าจะหันไปถามน้องเอมิลี่เป็นภาษาอีสานว่า เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคอยู่บอด้านลูกสาวก็ตอบกลับมาแบบชัดแจ๋วว่าเชื่อ จนหลายคนบอกว่าพูดชัดกว่าแม่อีกลูกเอ้ย
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคอยู่บ่ เชื่ออยู่บ่ เชื่อบ่ เชื่อ
อันดับที่ 5 น้องออสซี่ ออสติน คูเปอร์ หนุ่มน้อยดาว TikTok ลูกครึ่งออสเตรเลีย อุดรธานีครับ เห็นหน้าตาสายฝอหล่อเฟี้ยวมาแต่ไกล ใครจะไปคิดล่ะครับว่าว่าวอีสานได้ โดยน้องออสซี่เริ่มเป็นที่รู้จักจากคลิปที่คุณแม่เจี๊ยบถามน้องว่าว่าวอีสานได้บอซึ่งน้องตอบกลับมาว่าว่าวบ่เป็นทำเอาคนดูอดขำไม่ได้ครับ
บักหล้าเว้าอีสานเป็นบ่ เว้าบ่เป็นเลยติ
และกลายเป็นไวรัลไปทั่ว นอกจากคลิปนี้แล้วก็ยังมีไลฟ์สไตล์ของน้องที่ไม่ลืมความเป็นอีสานบ้านเฮา นั่งเปิบข้าวเหนียว จิ้มปลาร้าบอง แซบอีหลีจ้า อันดับที่ 4 น้องลีน่า น้องโซเฟีย สองสีพี่น้องชาวรัสเซียแท้ แบบไม่มีเชื้อสายไทยผสมครับ ผมทองตาสีฟ้า หน้าฝรั่งจ๋าสุดๆ แต่หัวใจไทยแท้1,000,000%พูดภาษาไทยได้ชัดแจ๋ว cover เพลงไทยก็ได้ เพลงอีสานก็ดี
สวัสดีค่ะ น้องอยากถามน้องสวยไหมคะ ถ้าสวยนะคะ ช่วยบอกมาให้
แถมยังมักอาหารอีสานหลายๆเด้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งส้มตำมะละกอ ข้าวเหนียว หรือว่าจะเป็นลาบหมูไก่ย่าง จัดมาให้หมด ไม่มีเกี่ยง กินไปแซ่บไป เห็นแล้วพี่ๆ น้ำลายสอตามกันเป็นแถวครับ อันดับที่ 3 น้องสายฟ้าน้องพายุ ลูกฝาแฝดของคุณแม่ซุปตาชมพู่อารยา หลานยีหนิง มีเชื้ออีสานอยู่ในสายเลือดครับ เห็นกระติบข้าวเหนียวที่ไหน สองหนุ่มเป็นต้องกระโจนเข้าหาตลอดครับ มักข้าวเหนียวเป็นชีวิตจิตใจ เป็นเด็กติดดิน กินง่ายอยู่ง่าย ไม่ต้องมีพิธีรีตองมากมาย แค่ข้าวเหนียวสักปั้นก็อยู่ท้องโลดแล้วครับ เวลาเล่นก็ม่วนๆสองพี่น้องก็มีจอภาษาอีสานหลุดออกมาเป็นครั้งเป็นคราวด้วย เอาใจไม่ยกไปเลยจ้า อันดับที่ 2 น้องบิลีฟ ลูกสาวพ่อตั๊กบริบูรณ์กับคุณแม่เอลซี่ ว่าวอีสานกับแม่ค้าส้มตำ งานนี้ไม่รู้ว่าใครจะงงกว่ากันครับ แต่ดูไปดูมาเหมือนจะสื่อสารกันถูกคอซะด้วย ป้าแม่ค้าเลยพาน้องเข้าครัว โชว์ฝีมือตำส้มตำแบบ baby ซะเองเลย ด้านน้องบิลีฟก็มีเรียกเส้นมะละกอบอกว่าบักฮุงเป็นภาษาอีสาน ได้ใจป้าแม่ค้าไปเลยเต็มๆ
บักฮุงเว้าทูดู เออบักฮุ้งโอเก็บไป
นอกจากจะเว้าอีสานได้ น้องบิลีฟยังมักตำส้มหลายๆ เด้อครับพี่น้อง อันดับที่ 1 น้องมาติน หนุ่มน้อยลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ มีคุณแม่ชื่อว่าแม่ดาวครับ เป็นชาวขอนแก่น แม้ว่าน้องจะอาศัยอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ แต่ด้วยความเป็นลูกอีสาน คุณแม่ก็ไม่ลืมที่จะเว้าภาษาถิ่นกับลูกยามอยู่บ้านทำให้น้องสามารถพูดอีสานได้แบบเก่งคักๆครับ
หน้าตาคือจั่งแม่20ปีนี่
อีเลีย
ครับแม่ครับ
หากไม่มองหน้าตาหล่อคมแบบหนุ่มยุโรปแล้วก็ คงคิดว่าน้องต้องเกิดและโตในดินแดนที่ราบสูงบ้านเฮาแน่ๆ เรียกได้ว่าคุณแม่ปลูกฝังน้องมาดีมากเลยแหละครับ